ละครชีวิตรัก รักคนละเวลาตอนที่3ปาลิสยังคงอยู่ที่ตึกขาวแต่เขามักจะฝันถึงผู้หญิงคนนั้นทุกคืนผู้หญิงคนเดิมที่มาขอให้เขาช่วยเพื่อจะให้พาเธอไปพบกับผู้ชายที่ชื่อปาลิสด้วยเพราะฝันทุกคืนนาคิมจึงแอบสงสัยว่าที่ตึกขาวอาจจะมีห้องลับ ในวันงานเปิดตัวโรงแรมทิพย์ธารางานเลี้ยงดำเนินไปเขาจึงหาทางที่จะแอบหลบกลับมาที่ตึกขาวแต่แม่ของเขาก็เห็นเข้าซะก่อน นาคิมจะไปไหนเหรอลูก ไปห้องน้ำครับคุณแม่ ห้องน้ำมันอยู่ทางนี้อย่าเพิ่งไปจะมาไปอะไรตอนนี้ เห็นไหมว่ายายพายเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่น่ะ รีบไปสิเข้าไปยืนเคียงข้างยายพาย ก็มันงานน้องนี่ครับแม่เขาจะโดดเด่นที่สุดในงานหรือว่าจะพูดกับนักข่าวคนไหนมันก็เหมาะสมแล้วนี่ครับผมไม่ได้ช่วยน้องทำอะไรเลยอยู่ๆจะให้ไปออกสื่อคู่กับน้องผมว่ามันไม่ดีหรอกครับ เอ๊ะแกนี่มันยังไงนะแม่ก็บอกแล้วไงว่านี่มันเป็นสมบัติของตระกูล โรงแรมทิพย์ธาราไม่ใช่ของยายพายคนเดียวนะแกก็มีสิทธิ์ แม่ เมื่อไหร่แม่จะเห็นยายพายเป็นหลานของแม่สักทีนี่ อะไรเล็กๆน้อยๆก็ให้ยายพายไปเถอะครับ แกก็พูดเกินไปแม่ไม่ได้จะฮุบสมบัติของยายพายแต่ว่าทิพย์ธารากับตึกขาวเนี่ยมันเป็นของส่วนรวม แกก็ไปช่วยน้อง ให้มันสมกับที่เป็นทายาทของตระกูลซะหน่อยสิ เรารวยแล้วนะครับแม่ไม่จำเป็นต้องมีโรงแรมทิพย์ธาราหรือว่ามาอาศัยอยู่ที่ตึกขาวเราก็มีบ้านของเราหลังละตั้ง50 ล้าน แล้วไหนจะบริษัทของเราอีกล่ะผมว่าโรงแรมทิพย์ธาราแม่ก็ปล่อยให้ยายพายไปเถอะครับ โอ๊ยแกนี่ไม่ได้ดั่งใจแม่เลยนะฮะนาคิมฉันไปเองก็ได้ นาคิมถอนหายใจโล่งอกถือโอกาสแวบกลับมาที่ตึกขาวเขาแอบค้นไปจนทั่วจนมาเจอว่าในห้องสมุดมีทางลงไปห้องลับ มีห้องลับจริงๆด้วย ห้องนี้เหมือนห้องในฝันเปียบเลย พี่ปาลิส ใช่พี่ปาลิสจริงๆด้วยผู้ชายคนเดียวที่จะหาห้องนี้เจอจะต้องเป็นพี่ปาลิสของฉัน นาคิมได้ยินเหมือนเสียงแผ่วๆกระซิบที่ข้างหูเขาจึงแตะมือไปที่โลงศพนั้นทันทีที่แตะตัวเขาก็หมดสติไป โอ๊ยแต่นาคิมไปไหนเนี่ยดูสิเนี่ยเขาจะเรียกถ่ายรูปรวมไปลงหนังสือกันละ นาคิมนาคิมอยู่ไหนลูกนาคิม หาใครอยู่เหรอคะ ก็หานาคิมนะสิ อีกเดี๋ยวก็จะได้เวลาไปถ่ายรูปครอบครัวกันละ ยังหาตัวไม่เจอเลยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวพี่นาคิมไม่ได้อยู่กับคุณอาหรอกเหรอคะ ถ้าอยู่กับฉัน ฉันจะมาตามทำไมล่ะฮะยายพาย เฮ้ย แกนี่ละก็ พี่นาคิมอาจจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านไหมคะ คุณอา งั้นก็ไปดู ฉันเป็นห่วงนาคิม อยู่ๆกลับบ้านไปจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าพายกำลังสัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่นะคะ ถ้าพายไปตอนนี้ไม่ดีแน่ค่ะคุณอา เธอไม่ต้องห่วงงานได้ไหมเนี่ย ควรจะห่วงนาคิมก่อน เธอไม่ห่วงพี่ชายเธอบ้างหรือไงให้ยายพาย ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพายไปแจ้งนักข่าวสักครู่นะคะ หญิงสาวออกไป แล้วทั้งเธอทั้งนภาก็รีบไปที่ตึกขาวมาเจอนาคิมสลบอยู่ในห้องสมุด นาคิม ทุกคนพานาคิมไปโรงพยาบาล แต่เขากลับไม่ฟื้นตื่นขึ้นมาเลย กาลเวลานำพาเขาดำดิ่งไปยังเมื่อหลายสิบปีก่อน ทอรุ้งหญิงสาวสวยสดใส เป็นเพื่อนรักกับยี่หวา สองสาวรักกันมาก คบกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทอรุ้ง เธอสวยจังเลยอ่ะ ฉันอยากเกิดมาแล้วสวยเหมือนเธอจังเลยอ่ะทอรุ้ง เธอก็สวยยี่หวา จะบ้าเหรอมาชมกันซึ่งๆหน้า เธอเองก็สวยน้อยกว่าฉันซะเมื่อไหร่ล่ะ วันนี้เราสองคนก็อายุ18แล้วนะ มิน่าเชื่อเลยว่าเราอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่เกิดจนอายุ18แล้ว ใช่ ไม่น่าเชื่อว่าเราสองคนจะอายุเท่ากัน เกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกันอีกต่างหาก หาไม่ได้ง่ายๆ ใช่ จะดีแค่ไหนนะ ทอรุ้ง ถ้าเราสองคนจะแต่งงานพร้อมกัน จะบ้าเหรอ เราเพิ่งอายุแค่นี้เอง อีกอย่างฉันไม่คิดจะแต่งงานหรอกนะ แต่คุณแม่ฉันจะให้ฉันมั่นกับพี่ธรณิน ส่วนตัวเธอก็ต้องมั่นกับพี่วายโยไม่ใช่หรอ ฉันไม่ยอมมั่นกับพี่วายโยหรอก เธอก็รู้นี่ยี่หวาว่าฉันไม่ได้รักพี่วายโย แต่พี่วายโยเขารักเธอนะ รักมากเลยล่ะ รักอะไร พี่วายโยน่ะเขาชอบว่าฉันจะตาย ตอนเด็กๆก็แกล้งฉันประจำ เธอไม่เห็นหรอ เขาก็แค่กลบเกลื่อนน่ะ ผู้ชายขี้อายก็แบบนี้แหละ พี่ธรณินบอกฉันว่าพี่วายโยเขาชอบเธอมากเลยนะ ทอรุ้ง ไม่ล่ะ ต่อให้พี่วายโยชอบหรือไม่ชอบฉัน มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ฉันชอบพี่วายโยขึ้นมาได้หรอก วายโยหนุ่มทหารเรือ เป็นน้องชายของธรณินทหารเรือเช่นกัน ที่ถูกสั่งให้มั่นกับสองสาว ธรณินคู่กับยี่หวา แต่คู่ของเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอด แต่พอโตมาวายโยกลับชอบทอรุ้งมาก ทอรุ้ง คุณแม่ให้พี่มารับ ไปกินข้าวแล้วก็ดูหนังกันนะ รุ้งไม่หิวค่ะ แล้วรุ้งก็ไม่ชอบดูหนังด้วย คนเยอะ รุ้งปวดหัว แต่เป็นคำสั่งของผู้ใหญ่นะ คุณพ่อคุณแม่จะว่ายังไง ถ้าพี่มารับแล้ว ทอรุ้งไม่ยอมออกไปกับพี่ เอ๊ะ ก็รุ้งบอกว่าไม่อยากไปก็คือไม่อยากไปสิคะ รุ้งบอกแล้วว่ารุ้งไม่ชอบ ทำไม รังเกียจพี่มากนักหรอ ชวนไปไหนก็ไม่เคยไป ทั้งที่เรากำลังจะมั่นกันแล้วนะ ไม่ได้รังเกียจค่ะ แต่รุ้งแค่อยากอ่านหนังสือ พี่ก็รู้นี่คะ ว่ารุ้งอ่ะอยากเรียนจนจบม.8 แต่คุณอาท่านจะไม่ให้รุ้งเรียนต่อ เราสองคนจะต้องมั่นแล้วก็แต่งงานกัน ไม่นะคะ รุ้งอยากเรียน อย่างน้อยก็ให้รุ้งจบม.8 นะคะ แต่เราจะต้องมั่นกันแล้วนะ โถพี่วายโย รุ้งขอร้องนะคะ ให้รุ้งได้เรียนจบก่อน ถ้ารุ้งเรียนจบเมื่อไหร่จะมั่นรุ้งก็ยินดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นรุ้งก็ต้องตามใจพี่ ออกไปดูหนังแล้วก็กินข้าวกับพี่ ก็ได้ค่ะ แต่พี่วายโยต้องสัญญานะคะ ว่าจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จะคุณพ่อ ขอให้รุ้งเรียนจบก่อน ก็ได้ ถ้ารุ้งตามใจพี่ พี่ก็จะตามใจรุ้ง หญิงสาวจำใจต้องออกไปกับเขา ทั้งที่รู้สึกไม่เต็มใจเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรักคนละเวลาค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ